มาเดี๋ยวน้องกวางจะพามาดูอะไรค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องพ่นน้ำ <laughs> วันนี้มากับคู่ใจเหมือนเดิม ไม่ใช่มาตรวจกิจการนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู นี่ค่ะ เครื่องพ่นน้ำแรงมาก เห็นไหมคะ ว้าว เขาเรียกเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่หรือเปล่าหนูก็ไม่มั่นใจ นะคะ นี่ค่ะ หนูก็เพิ่งเคยเห็น <laughs> น้องวางก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ สวย นะคะ นี่ เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เลย นี่เห็นไหมคะ ก็แรงนะ แรงพอสมควรเลยแหละค่ะ เนี่ย นี่ อันนี้ อำเภอ เสนา นะคะ อยู่เสนา แวะมาตรวจกิจการพะนะ <laughs> โอ้ยโพดเนาะ เนี่ยค่ะ สวย น้องกวางชอบชอบ เนี่ยค่ะ นี่ สวยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนาข้าว ชอบ น้องกวางชอบมากเลย นี่นาข้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นาข้าว นี่น้ำแรงไหม ดูค่ะท่านผู้ชม นี่ความแรงของน้ำ แรงนะหนูกวางว่า เนี่ยค่ะ สูบจากอีกคลองนึงมาอีกคลองนึงค่ะ นี่ นี่เลย นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ อุ้ยสุดลูกหูลูกตาท่านผู้ชม นี่ละค่ะอยุธยาเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ สวยสวย นี่ค่ะ มาตรวจกิจการ มาเบิงน้ำนาพี่น้อง <laughs> มาเบิงน้ำนาค่ะ นี่เห็นบอ น้ำแห้งอยู่เดีย นี่ค่ะ เบิง คักคักพี่น้อง คุณนะ โอ้ยสะอ่อนคักพี่น้องจ้า นี่จ้ะ บรรยากาศ รอบๆเอาสิพาไปเบิง มากับรถ มานา นี่อ่ะเบิงดู <laughs> มันเป็นแบบคล้ายๆว่าคลองจากนั่นมานี่นะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มานาเอารถเก๋งมานา <laughs> โพด นี่เห็นบอ นี่ค่ะ นี่ เอาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง มากดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน้องกวางเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิพามา เลาะใหม่ค่ะพี่น้อง อันนี้มาเลาะนะ พูน งามเขางามงามพี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้อง เนาะค่ะ ค่ำแล้วมืดแล้ว6 โมง 4 ทุ่มแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ